Work it. Do it. Harder.
Together we can play some.
Work it. Do it. Harder.
Together we can play some.
Work it. Do it. Harder.
Together we can play some.
Work it. Do it. Harder.
Together we can play some. Together we can play some. Together we can play some.
One more.
Together we can play some. Together we can play some.
สวัสดีครับ วันนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ war of gamer นะ แล้ววันนี้ผมจะมา cast เกมในโทรศัพท์ เกมในแท็บเล็ตนะฮะ ลำบากมากอยู่ที่โรงเรียน ในห้องสมุดด้วย ลุ้นนะ
กูเห็นมันเปิด
ไอ้เชี่ย ถือไว้ตรงนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นั่นแหละซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย เออขวานิดขวานิดเออนั่นแหละถือไว้
กดเองใครกด เกมอยู่ ทำเสร็จไปยัง
ใครเปิด
ไม่ชอบ กูไม่ได้เล่นนะ เนี่ยมึงอย่ามุดดิ เอ้ย มึงไม่เลยไอ้สัตว์แล้วอย่างเงี้ยกูตี
นี่เราต้องเป็นอิสระแล้ว จับไว้ โอ้
ทรมานมากฮะ
เกมเก่าต่อไป
แต่ก็เมื่อยมากเลยครับ โอ้จะจมนิ่งเลยเดี๋ยวมาดูหน้าตากล้องกันนะฮะ ตากล้องแบบเมื่อยมาก ดูคู่แข่งตลอดกาลผมนะฮะ นะแม่งคู่แข่งเกมนี้กูเลย อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูคุณเพชรเล่นนะคุณเพชร
เฮ้ย
ไอ้สัตว์ไม่ดูหน้าหน่อยเดี๋ยวเขาคิดว่ากูเล่น
เฮ้ยกูไม่เล่นมั้ง เฮ้ยพอแล้ว
นะนั่นนั่นคือคุณเพชรนะเนี่ยเนี่ยกูกูกูหน้าตาเป็นงี้ฮะ
มึงออกไปนะ
ลอง
อืม อืม
คนรู้แล้วตองแม่งเล็กด้วยดูดิ ตองเล็กๆที่ชานี่เป็นพอพานนะ สนใจนะ ถ้าไม่เป็นพอพานนะ ข้าง เออห่าง เออต้องเป็นพอพานของอ่างเลย เฮ้ย การสติ๊กเกอร์ ทุกคนเล่นเล่นก็คือ ความสุขอะ ต้องถ่าย เชี่ยไม่ได้น้อยกว่ามึงวะ เล่นไหมดิเล่นไหม มึงได้เยอะ
นะศาสตร์แม่งเล่นซะกูเกือบกากเลย <laughs> นะ นะก็คลิปเนี้ยนะแม่งพูดเยอะไม่ได้อะแม่งนั่งแคสน้องสมุดไงแพมไม่ได้อะไอ้เชี่ยกูถ่ายอยู่
ไอ้เชี่ยซามีตานึงดิ ลูกค้า
เออลูกค้าเอาไว้ให้เล่น
เอาใหม่
โฮลี่ไนท์โฮลี่ไนท์
เล่นมึงดิ
แม็กถือ
เร็ว
เออถือ
รอแล้วมึงจะรู้
นะเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกระเป๋ากันนะเกมกระเป๋า
โอ้ เออก็ได้
โหตัดเล่น
easy อะ easy
เล่น hard ดีมาก จริงๆเกม hard ดิทำไมต้องเล่น easy
ไม่รู้สึก
ได้ชนะไง
ช่วยตกใจสัตว์
ไอ้เหี้ย
เนี่ยเล่นอย่างนี้เว้ย
โอ้ทำไมเป็นอย่างงี้วะ
เออ
มึงก็ดูจอนั้น
บาสมึงระวังโดนแอบถ่าย
บาส
ดูจอไหน
บาส บาสกูเดินไปเจอ
แอบถ่าย
จอที่ตากูนั่นนะ
ฮีโร่บายไปบาส
ไหนเนี่ย
ดูสิฮีโร่บายเขาจะทำยังไงกับกู
ไอ้เหี้ยแม่งช้านะเว้ยมึงมองตรงนั้น
ไม่ได้ทำเครื่องดับเลย
ไอ้เหี้ยเล่นผ่านกล้อง
วืดวืดวืดเดี๋ยววืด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 
เหี้ยเอาใหม่ ไม่เล่นผ่านกล้องเอออย่างเงี้ยโอเคป่ะ
เฮ้ยมันฮีโร่บายหรืออะไร อ๋อก็รู้แหละอะไรตัวมึงตอนตอนนี้กูจมน้ำอยู่ฮะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เชี่ยแม่งเล่นผ่านกล้องสัตว์
สองไข่สอง
เดี๋ยว ไม่เป็นไรอย่างงี้โอเคป่ะ
มาเป็นยังไง
รูดแบ็คเคสมึงก็อย่าขยับดิ
เจอฮีโร่บายว่ะ กล่องสีดำ
ต้องมือเห็นมือด้วยเว้ย
นะกูจะออกคำเพื่อ เจอฮีโร่บายเจอตัวมึง
เพชรเปล่า
แม่งไม่เล่นเมื่อกี้แม่งรำคาญเออ The Back
ในกระเป๋า
ต้องได้อย่างนี้ลูก
Case เดี๋ยวดิโอเค ไปเลย ตอนนี้ย้ายมา รู้สึกว่า ไอ้เหี้ มันถ้าจะขึ้นด้วยแล้วแบบแม่งกากเลย
ไม่หรอกไม่ แพ้เลย
แม่งกัดแค่ตัวแรก บางทีแบบ มึงไม่ถนัดเข้าหลังหลัง แล้วก็เอาตัวไปแรก ที่ รู้ทางหลัง ถ้าแม่งช่วยกูแค่หลังนั้นเนี่ยเอเชีย คนถือคนถือกระเป๋านี่คือแบบแม่งไปดูกระเป๋ามาจาก
เออเขาทำ มึงจะเอามึง
ตอนนั้นคือแบบเก่าแล้ว
กูของโลก แต่กูถ่ายมึงเมื่อกี้มึง
เฮ้ยคุยกับหูฟังเหรอ
บอกกูเนี่ย มึงทำอะไร มึงอย่ากด
อะไรยอด
แม็กปากเหม็นว่ามึงอะแม็ก
มาก หันมาดิ
กูยังไม่ได้กินข้าวเลย
บ้านหันมาดิ
สุดทน
น้ำเชี่ยอะไรกับไมค์กูสัตว์
ไม่กูจะพูดไง
เป็นมึงดิ พูดที่อะไร
เฮ้ยเชบัตฟิว
ตาหนึ่ง
บาไลดุน
อะไร
บาไลดุนโค้ง
มาเดี๋ยว
เชี่ย
เดี๋ยวเล่นหน่อยขอเล่นหน่อยอุ้ยขอเล่นหน่อยเฮ้ยเงียบเงียบ
ขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อย ดีอยากเล่นอ่ะ มึงอย่าเสือก
เล่นนะ
กูเป็นแขกรับเชิญด้วยกูเป็นบังรับเชิญแขกรับเชิญอย่าเสือก
มึงอะอยากเสือกเพชร ชอบเสือกเรื่องชาวบ้าน
มึงไงอย่าเสือกอ้นเล่นเกมไปสัตว์
เพชร เพชรมึงอะไม่เกี่ยวเนี่ยซามีอะเกมเมอร์
มึงพูดถึงกูปะล่ะ เหรอ
เออเกมเมอร์นะเว้ย
เกมเมอร์
เออ
เฮ้ยอย่าเลยกูดูเกม
หน้าหน้าเหมือนเกม
เฮ้ย
เมอร์
หน้าเหมือนมาม่าเลย
ซามี ซามีมันเกมเมอร์จริงนะเว้ย หรือว่าเกมเมอร์แท้
ทะเลาะกันละ ทะเลาะกันแล้วสัตว์
เกมเมอร์หัวควย
เกมมวยหัวเคอ
ไม่ซามีกับโวเกม
เดี๋ยวกูแก้ใจบ้าเลย
ไอ้สามีนั่นเป็นเกมมวยหัวเคอร์ฮะ
มันนี่ไง
ดูเกมเมอร์คือ
มึงไม่ดูวอฟเกมเมอร์กูงอนด้วยสามี
ไม่
วอกกับวอก
ดูเลยค่ะ
เนี่ยเสร็จแล้วทำไมมึงต้องมานั่งเบียดตรงนี้ด้วย
เออนะทำไมต้อง
มึงไม่รู้หรอก
ไม่รู้หรอกความความแบบว่าโดนด่าว่าเก็บวอลออฟเกมเมอร์กาก
รู้สึกว่า
ไอ้เชี่ยเถิกแม่งนินทากู ไอ้เชี่ยแม่งนินทากูไอ้เชี่ยเถิกอ่ะมึงเนี่ย ทำไงเดี๋ยวคุณผู้ชมฮะเชี่ยเถิกนินทากูอะ
มันถามแม่งตัดผมแม่ง ตัดผมตัดหัวแม่งจริง
มันบอกว่าวอลเกมเมอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายดูแม่งเถิกจริงๆฮะ
วอลเกมเมอร์
วอฟเกมเมอร์
วอลเกมเมอร์
วอฟโฟม
วอลเกมเมอร์ แต่ถ้าอ่านตามตัวย่อมันจริงเลย
ตัวย่ออะไร
ไอ้เหี้ยมันมีจุดขั้นเว้ย
ตัวย่ออะไรวะ ตัวย่อคืออะไร ตัวย่ออะไรวะ
กูยังไม่เคย
ตัวย่อ ดับเบิลยู โอ จี
แม่งมีจุดแม่งมีจุดไอ้สัตว์เอ้ย
อ๋อเพชรเพชรแรง
แพ้แล้วว่ะเพชรแพ้แล้ว
แม่งเกมเมอร์ครับคนถ่ายรายการส่วนข้างหน้าโดนคุณอ้นตัดเอ้ยคุณเบสตัดไปครับถุยวันนั้นต้องไปโกนหัวเลย
วอลเกมเมอร์
วอล์กเกมเมอร์
ยังจำได้วันที่คุณปื้อ
หัววอกเออเดี๋ยวได้ป่ะเพชรบาร์เบอร์เพชรบาร์เบอร์
เออวันที่ปื้อตัดกลางหัวครับ
อัชราบาร์เบอร์
เออชลาตัดแบบ หัวหายไปเลยครับ
แพ้โอ้โหแพ้โอ้โห อุ้ยเล่นมั่งสิ
เฮ้ยมาสัตว์
คุณเพชรกากสัตว์นะ
เฮ้ยขอเล่นหน่อยตา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูคุณยอด
กาคองตาหนึ่ง
ให้กูจะให้คุณคุณยอดดูนะไอ้เชี่ยเถอะก็ดูฮะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแกล้งแกล้งแม่ง
เชี่ยเชี่ยยอดหายฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายแม่ง
ตาหนึ่งอ่ะอะไรก็ได้
ยอดยอดยอด
ตาหนึ่งอยากเล่น
นั่นนะไอ้เชี่ยยอดเนี่ยไอ้เชี่ย
ยอดยอดเออ
มา easy
เถิงอะ
กูเล่นเอง
ตัดเอ้ยให้ยอด
โอ้ยกูอยากเล่นมานานแล้ว
ไม่เอาเล่นไม่เป็น easy easy
เฮ้ยเฮ้ย ขอขอ
เล่นไม่เป็นระดับสามเองไอ้สัตว์ง่าย
ขอขอ ขอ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 เฮ้ยขอ
อันนี้ผมกากสุดแล้ว
ไปนะขอขอไปนะ
อ่ะติดแล้วไอ้เชี่ยเถิงอะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูซัมบวยหัวขี้เอ้ยไม่ใช่ไอ้เชี่ยซัม
ยอดยอดเล่น
กูเล่นแล้วกูเล่นแล้วกูเล่นแล้ว
เจสามีครับ
เนี่ยระดับสามของแท้
ต้องอ่าน
นะเดี๋ยวเรามาดูซามีนะซามียังเกรียนเลยฮะคนแรกนะแม่งซื้อเพเดกูไปเล่นนะ
เฮ้ยแล้วกูล่ะ เฮ้ยแล้วกูอ่ะ
แม่งซื้อเพเดสองเป็นคนแรกของร้านเกมกูเลยยึดเค ฝีมือเล่นเกมแม่งโคตรกากเลยสัตว์ขอบอก
ไอ้แหลกแหลก ไปรัดแดกอ่ะไอ้ยาอย่าดิ เฮ้ยอย่าดิเฮ้ยนี่นี่สมควรช่วยนะ
อย่าซ้ำ
ไอสันนี่มึงนั่งอยู่ในห้องสมุดนะเว้ยอย่าลืมอย่าลืม
มึงไงสัตว์ตัวดีเลยบาส
เดี๋ยวมึงโดนเคี่ยนนะเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงอาจจะเขี่ยไอ้สัตว์ถ้ากู
ไอ้เชี่ยแล้วมึงจะหนีกล้องน้ำเผือกอะไรวะ
เฮ้ยตัด ไอ้เหี้ยแบดแบดไอ้แบดแบดไอ้แบด
ไอ้เชี่ยมึงจะมือมาบังกล้องทำไมวะ
เฮ้ยมึงเล่นดิไอ้ hard นะเว้ย
ไอ้สัตว์กูเล่นมาแล้วเหี้ยฮาร์ดอะ
ฮาร์ดไง มึงคิดว่า easy ไง
เออกูคิดไปอย่างนั้นเลย
ไม่กลับ
เฮ้ยแล้วกูอ่ะ ไม่ต้องเล่น
ไม่ต้องเล่น
แต่กล้องคนแรกนั่นแหละกูอ่ะ
ตากล้องคนแรกมันไม่ได้ระบุว่าเป็นภรรยาของบาสโค้ช แต่เป็น
เฮียมิสมิสเฮียมิสเฮ้ยอย่ามาทับมือดิ
ซ้ำ
เฮ้ย
สามีบาสโค้ช
กูถ่ายมึงอยู่
เออคนนี้คือผลิตมาม่า
เฮียแบดแบด
ผลิตอามา
เฮียเฟลเฟลเฟล
อาม่า
ดูนาฬิกาครับนาฬิกาคาซิโอของแท้สั่งตรงจากเมืองนอกประเทศอิตาลีเอ้ยเฮียพูดใหม่ดิ
เฮ้ยเดี๋ยวครับพี่
อ่านาฬิกาของเขาน่าจะเป็นนาฬิกาคาซิโอของแท้เลยนะสั่งตรงจากเมืองนอกนะ
ผลิตมาม่า
เขา
เอ้ย
สั่งตรงจากประเทศ
กากเนี่ย
อิตาลีเลยนะอิตาลีนะฮะ
สั่ง สั่งสั่งตรงจากเวียดนามไอ้สัตว์
ถ่ายหน้าไหม
สั่งตรงแล้ว
กากเลยเนี่ยดูดิโอ้โห
สั่งสั่งตรงจากโอ้ย fail อะขึ้น fail เลย
ก็แม่งเล่น
เฮ้ยเอาโฮลิไนท์โฮลิไนท์มาเล่นโฮลิไนท์โฮลิไนท์
เกรียนเลยอ่ะ แม็กไม่ต้องเล่นเลยเดี๋ยว
ไอ้ซากุระซากุระ
easy เท่านั้น นี่ใครเลยแม็กกับดิ
ไอเชียแม่งออกแล้วฮะไม่ได้แล้วฮะ
เฮ้ยแล้วกูล่ะ
มาแป๊บนึงนะเดี๋ยวกูให้เล่น
เอ้าแม่
เชื่อแม็กอาม่า
เอาหัวติด
กูหนีปัญหาด้วยการปิดเกมนะ
ไม่มันเป็น
แม่งออกกันฮะ
มันเป็นทางออกที่ไม่ดี
คุณอ้นก็เล่นอยู่นะทำไมแม่งไม่ออกไอ้เหี้ย
มีทางออก
ต่อยแม่ง
ที่ที่กู
ที่กู
ชีวิตนี้มีทางออกตั้งหลายทาง
มึงไปตรงอื่นดีทำไมมันต้องมาออด้วยวะ
เออเอ็นเลยเหรอยังไงอึ้งอึ้ง
งั้นเดี๋ยวเราจะมาเอ็นคลิปนี้กันแล้วนะฮะ
บาย
บ๊ายบายพ่อง ตานรีบโดดโดดเร็ว
ทำไมวะ
เอ้ยสัตว์